โอ้โหเนี่ยนี่คือการปลูกสับปะรดสีของน้าเล็กปลูกกันแบบง่ายๆนะโดยใช้ วัสดุ ในการปลูกแบบ หาได้ตาม รั้วตามสวนเรานี่แหละนะ ใครก็ทำได้ฮะนะปลูกแบบนี้ แล้วก็ปลูกให้งามด้วยนะเดี๋ยวคอยดูครับว่า อีกไม่กี่เดือนเราก็จะได้ สับปะรดสีดอกสวยๆ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาปลูกสับปะรดสีกันนะ เนี่ยคือต้นสับปะรดสี ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ปลูกง่ายนะ ขยายเร็ว นะดูแลไม่ยุ่งยาก ทนแล้งทนฝนนะอยู่กลางแดดก็ได้อยู่ในร่มก็ได้นะร่มรำไรก็ได้ นั้น เดี๋ยวน้าเล็กจะพามาปลูกง่ายๆโดยใช้วัสดุในการปลูกที่ แบบเราหาได้ตามท้องที่ของเรานะ วันนี้น้าเล็กใช้ไม้ผุแล้วก็ ซาก ต้นไม้ที่มันเน่าตายนะเอามาเป็นเครื่องปลูก มีทั้งต้น มะละกอเน่านะต้นมะพร้าวผุนะ และกาบมะพร้าวบ้างนิดหน่อยนะใส่กันไป นะเดี๋ยวไปดูฮะว่ามันปลูกยังไงปลูกไม่ได้ยุ่งยากเลย ง่ายๆสไตล์น้าเล็ก สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาปลูกสับปะรดสีกันนะ เนี่ยคือต้นสับปะรดสี ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ปลูกง่ายนะ ขยายเร็ว นะดูแลไม่ยุ่งยาก ทนแล้งทนฝนนะอยู่กลางแดดก็ได้อยู่ในร่มก็ได้นะร่มรำไรก็ได้ นั้น เดี๋ยวน้าเล็กจะพามาปลูกง่ายๆโดยใช้วัสดุในการปลูกที่ แบบเราหาได้ตามท้องที่ของเรานะ วันนี้น้าเล็กใช้ไม้ผุแล้วก็ ซาก ต้นไม้ที่มันเน่าตายนะเอามาเป็นเครื่องปลูก มีทั้งต้น มะละกอเน่านะต้นมะพร้าวผุนะ แล้วกาบมะพร้าวบ้างนิดหน่อยนะใส่กันไป นะเดี๋ยวไปดูฮะว่ามันปลูกยังไงปลูกไม่ได้ยุ่งยากเลย ง่ายๆสไตล์น้าเล็ก นี่ครับคืออุปกรณ์ที่น้าเล็กจะใช้ เป็นวัสดุนะในการปลูกสับปะรดสีนะวันนี้น้าเล็กจะขยายพันธุ์ต้นสับปะรดสีสักหน่อยนะขยายหน่อ เนี่ย ก็เอาเนี่ยเป็น ต้นมะพร้าวมันผุแล้วนะก็เฉาะเอาส่วนที่มัน ผุๆเนี่ยแหละเนี่ย เนี่ย เห็นไหมฮะเนี่ยดึงออกมา แล้วน้าเล็กก็จะแช่น้ำไว้ เพื่อให้ มันอมน้ำนะเนี่ย ก่อนที่จะเอาไป เป็นวัสดุในการปลูกสับปะรดสีนะ ก็หาวัสดุง่ายๆนะ อะไรก็ได้นะไม่ว่าจะเป็น เอ่อ พวกกาบมะพร้าวสับก็ได้ นะ ก็คือน้าเล็กอยากให้เห็นมุมมองที่แตกต่างว่าอะไรก็ได้ที่เราสามารถเอาไปเป็นเครื่องปลูกนะมันผุผุอะไรเงี้ยผุผุพังๆเนี่ย ก็แช่น้ำไว้ สักชั่วโมงสองชั่วโมงให้มัน เอ่อ เรียกว่าอมน้ำ งั้นเวลา เรารดน้ำไปมันก็จะได้เปียกชุ่ม เนี่ยนั่นเลยก็จะ กดไว้นะนี่ ให้น้ำมัน ท่วมเลยฮะบางส่วนนะบางส่วนนั่นเลยก็จะใช้พวก ต้นมะละกอที่มัน เน่ามันผุนะ เนี่ย เอาลองพื้น หลุมของเขาไอ้พื้นกระถาง อ่ะนี่ฮะนี่คือสับปะรดสีที่น้าเล็กจะมาปลูกนะ ก็เป็นสับปะรดสีที่ปลูกไว้นานแล้วนะจนดินแห้งดินแข็งหมดสภาพแล้ว ปุ๋ยเปื่อยไม่มีนะดินไม่มีนะฮะ เหี่ยวเน่าหมดแล้วนะเนี่ย เราก็จะแยกได้ออกมาประมาณอย่างนี้ เราก็สามารถที่จะ เนี่ยเห็นไหมหน่อใหม่มันเตรียมออก เราเอาไปวางไว้ได้เลยนะไปไปวางปลูกได้เลย ส่วนกิ่งพวกนี้ เนี่ย บางคนสงสัยว่าเอ๊ะทำยังไงก็สามารถที่จะ ตัดอย่างนี้ได้เลยนะ เนี่ย ก็ลอกเอา ใบที่ไม่สวยออกก็ได้นะ หรือจะไม่ลอกก็ได้ฮะนะไม่มีปัญหาพวกนี้ ทนทานอยู่แล้ว อ่ะนี่คือสับปะรดสีที่น้าเล็กแยกไว้แล้ว นะก็ ตัดแยกเป็นต้นไข่ต้นมันนะ ก็สามารถที่จะเอาไปปลูกแยกหรือปลูกรวมกันก็ได้นะแต่นี้น้าเล็กจะปลูกรวมกันในกระถางเดียว ไปเดี๋ยวเราปลูกกันดีกว่ากระถางที่น้าเล็กใส่นะก็จะใส่เติมขี้วัวไปด้วยนะขี้วัวแห้งนี่แหละนะ
นี่ฮะคือ
เดี๋ยวก็จะเป็นปุ๋ยไป เติมเข้าไปก็ปลูกกันแบบบ้านๆนะอย่าไปซีเรียสอะไรกับมันนะปลูกเอาง่ายๆไว้ นะแล้วเราก็จะวางสับปะรดสีลงไป เนี่ยอยากวางไงก็วาง เนี่ย มีกิ่งมีหน่อของมันมันจะขึ้นเนี่ย ใส่ลงไปฮะ เห็นไหมฮะ วางง่ายๆต่อไปเราก็จะเติมพวก อ่า พวกมะพร้าวผุนะวัสดุเครื่องปลูกอัดให้แน่น อ่านั่นเลยก็จะ ใส่ลงไป ยัดลงไปให้แน่น อ่ะครับผมในที่สุดนะเล็กก็ใส่ดินโอ้ยใส่อุปกรณ์เครื่องปลูกอัดแน่นไปเลยนะทำให้ต้นเขาอยู่นิ่ง แข็งแรงไม่โยกนะเนี่ยแข็ง อยู่นิ่งเลย โดยอัดพวก วัสดุเครื่องปลูกที่เป็นไม้ผุนะเมื่อกี้ก็คือเป็นตอมะพร้าวนี่เองนะ ที่แช่น้ำไว้แล้ว ผ่านไปสักสองชั่วโมง นี่ก็เป็นวิธีการปลูกง่ายๆนะ หลังจากนั้นเราก็จะ รดน้ำกัน เนี่ยก็ รดให้ชุ่มนะก็แค่นั้นเอง ง่ายๆ ส่วนเราจะรดน้ำ วันละครั้ง หรือว่า สองสาม วันครั้งก็ยังได้ฮะ เนี่ยน้ำก็จะขังตามซอกใบต่อไปก็ค่อยซึมลงซึมลงนะ ไปหารากเขา อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็พามาดูวิธีการปลูกสับปะรดสีแบบง่ายๆสไตล์นะเล็กครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ